เกษตรอินดี้สวัสดีจ้าเมื่อนี้พามาชม งัว ไทยเล่ที่เคยขายเพิ่นมาเด้อจ้า แล้วก็นี่ออกลูกแล้วเป็นลูกของแดงใบเล่เด้อจ้า แดงใบเล่จ้าพี่น้องนี่ตัวหน่อยนี่เด้อจ้าเบิ่งเด้อจ้านี่ นี่เด้อจ้าป๊าด งามจะมีโหนกแต่ว่าออกหนาเล่ๆเด้อจ้าพี่น้องนี่ แดงใบเล่จ้า แต่ว่าพ่อเพิ่นเป็นบามันแดงแม่เพิ่นเป็นไทยมันเด้อจ้านี่แผ่นนี้หยุด นี่เด้อพี่น้องนี่ กับพามาชมลูกเพิ่นมา หยุดหยุดหยุด ของพันลบ เฮ้ ดำ หยุดหยุดหยุด ไอ้ตัวนี้ค่อนข้างที่ห่วงลูกเด้อจ้ะ แล้วก็หมา ห่วงหมาบางหันกระโดดออกมาเสือกจะว่าหลุด นี่เด้อจ้ะเขาสิห่วงลูกแห้งแต่ว่าอัน มันจำกินเจ้าของเก่าได้มันก็เลยบ่อันนี้ถ้าเป็นผู้อื่นนี่มันไล่ต่ำเลยเด้อจ้ะนี่ อ่าเขาสิห่วงลูกแล้วก็ค่อนข้างดีสี เขาอาณาเขตเขาว่าใดนี่จ้ะพี่น้องงามแห้งเด้อจ้ะนี่ให้ชมใกล้ๆ อืม ให้ชมใกล้ๆเด้อจ้ะนี่อัน งัวไทยติดเล่มาไอ้มาอยู่น้ำเพลินออกอ้วนท้วน ฝุ่นเป็นอีจอยเด้อจ้ะที่ขายเพิ่นมา สามเจ็ดเจ็ดร้อยจ้ะสามหมื่นเจ็ดเจ็ดร้อยนี่เด้อจ้ะ อืม กะพามาชมจ้ะพี่น้อง โอ้ลูกชายเพิ่นกะเป็นอันบามันติดเล่แข้งขาใหญ่ โอเคจ้าพี่น้องเดี๋ยวอันซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้างัวมันจัดการหมาแล้วนี่สมน้ำหนาบ่บัดนี้ เจ้าของหามบ่ฟังเด้อจ้ะนะ